ไปดูยอดจองรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 ปกติมอเตอร์โชว์เนี่ยเขาจะจัดประมาณเดือนเมษายน
ค่ะ
แต่ปีนี้เมษาจัดไม่ได้เพราะว่าเมษาเจอโควิดเลยเลื่อนมาจัดกรกฎาคมคือจัด 13-26 กรกฎาคม งานก็รูดม่านปิดฉากนะฮะ ไปดูครับว่าแม้จะจัดหลังโควิดเป็นมอเตอร์โชว์ New Normal เนี่ยนะครับมีคนไปดูมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ปรากฏว่าจากการเปิดเผยของบริษัทกังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนในฐานะผู้จัดงานเนี่ยนะครับบอกว่าปีนี้มีคนเข้ามาชมงานมอเตอร์โชว์อยู่ที่ 1,49,046 คน ซึ่งการที่มีผู้เข้าชมงานเป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งเป็นเพราะการที่ดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคหรือคร.ได้เข้าเยี่ยมชมงานและสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าชม จนทำให้งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ได้รับการตอบรับจากประชาชน สำหรับตัวเลขยอดจองรถรวมทุกค่าย สามารถมียอดจองที่ 22,791 คัน คนยังมีตังค์นะฮะ
อืม
นี่กลุ่มที่ซื้อรถนี่ยังมีครับแบ่งเป็นรถยนต์ 18,381 คัน และรถจักรยานยนต์ 4,410 คัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเป้าที่แต่ละบริษัทได้คาดการไว้ แม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนะยังคงระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกแต่ว่าความโชคดีคือประเทศไทยในระยะหลังเนี่ยยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะฮะก็เลยทำให้มีคนกล้ามาเดินงานบางกอกมอเตอร์โชว์ส่วนปริมาณยอดจองรถภายในงานครับยังอยู่ในระดับ 22,791 คัน รถยนต์ยี่ห้อที่ทำยอดจองสูงสุดภายในงานได้แก่โตโยต้าครับ 3,745 คัน และที่แซงขึ้นมานะฮะแซงขึ้นมาโอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงครับคือ Mazda
ค่ะ
นะฮะ 2,365 คันก็ถีบ Honda นะฮะให้ตกลงไปครับอยู่แค่ 2,000 กับอีก 1 คันนะฮะในขณะที่ Suzuki 1,583 คัน Isuzu 1,510 คัน MG 1,399 คัน Mitsubishi 1,227 คัน Nissan 952 คัน BMW 888 คัน Ford 742 Hyundai 379 Subaru 290 Kia 231 นี่นะฮะก็เป็นยี่ห้อรถต่างๆนะครับ โอ้ปีนี้ โตโยต้านะฮะก็ยังครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งในขณะที่ Honda นั้นเสียอันดับ2ให้กับ Mazda นะครับในขณะที่แบรนด์รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะฮะที่ทำยอดจองสูงสุดครับก็ยังเป็น Honda นะครับ 1,545 คัน ยามาฮ่าครับ 1,381 คัน คาวาซากิ 446 คันนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ก็ถือว่ารูดม่านปิดฉากไปเรียบร้อยสำหรับงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 นะฮะจบไปเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ